สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนิสาไกรนรา อาจารย์สาขาการส่งเสริมสุขภาพ คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ และนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ เราทำงานร่วมกับนิสิตในสาขาการส่งเสริมสุขภาพ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัฐวุฒิวงศ์วิทย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ชื่อผลงานนวัตกรรมของเรานะคะ มีชื่อว่า AR Health Booster นวัตกรรมสร้างสุขภาพด้วยเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม เรื่องโรคอุจจาระร่วงค่ะ ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ โรคอุจจาระร่วงถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ ซึ่งโรคอุจจาระร่วงนะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านสุขภาพต่อประชาชน อาทิเช่น ร่างกายขาดน้ำ ขาดเกลือแร่ ก่อให้เกิดภาวะทุพโภชนาการ ตลอดจนด้านเศรษฐกิจนะคะ ที่ประชาชนต้องสูญเสียเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เรายังมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มาใช้อย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยมากมายเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สื่อมัลติมีเดียนะคะ ก็ยังได้ถูกนำมาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม หรือ Augmented Reality หรือที่เราเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า เอ อาร์ เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ โดย เอ อาร์ เทคโนโลยีนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ผสมผสานกันระหว่างโลกของความเป็นจริงนะคะ และโลกเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นผ่านซอฟต์แวร์ และอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆทำให้เรานั้นนะคะ เห็นภาพเป็นโมเดล สาม มิติ และเห็นภาพเสมือนจริงรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ จากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค ดังนั้นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ จึงเป็นบุคคลและกำลังสำคัญเลยค่ะ ในการพัฒนางานด้านสุขภาพ และการให้บริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพแก่ประชาชนในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะคะ ดังนั้นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ จึงควรมีการนำเทคโนโลยีไปใช้และประยุกต์ในงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละพื้นที่ ทางเราจึงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แหละค่ะ จึงได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้เรื่องโรคอุจจาระร่วง โดยใช้เทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของนวัตกรรมของเรานะคะ เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของโรคอุจจาระร่วง ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นผู้นำด้านการพัฒนางานสุขภาพ และเป็นผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ นวัตกรรมของเรานะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ของเรานั้นถูกสร้างเป็นโมเดล สาม มิตินะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยภาพข้อความหรือว่าเสียงนะคะ ที่จะทำให้ผู้ที่ศึกษานั้นได้เรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม และทำให้ผู้ที่รับแอปพลิเคชันของเราไปนั้นนะคะ สามารถที่จะเห็นภาพเสมือนจริงรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ซึ่งการใช้แอปพลิเคชันของเรานะคะ จะใช้ประกอบกับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อีบุ๊กนั้นนั่นเองนะคะทำให้ การเรียนรู้นั้นนะคะมีความแตกต่างไปจากหนังสือทั่วๆไปนั่นเองค่ะค่ะสำหรับนวัตกรรมของเรานะคะหรือแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ของเรานั้นนะคะจะใช้ควบคู่กับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์โดยภายในแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ของเรานั้นนะคะประกอบไปด้วยเนื้อหาได้แก่เมนูเสี่ยงชนิดของจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่ปนเปื้อนในอาหารรวมถึงการป้องกันโรคอุจจาระร่วงค่ะโดยจะทำการนำแอปพลิเคชันนะคะสแกนผ่านไปยังหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งภายในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั้นจะมีสัญลักษณ์หรือ marker เอาไว้นะคะที่เขียนไว้ว่า เอ อาร์ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะระบบจะสะท้อนข้อมูลผ่านจอทำให้ผู้ที่ใช้งานนะคะได้เห็นภาพเสมือนจริงรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาในลักษณะของโมเดล สาม มิตินั่นเองค่ะการต่อยอดนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะทางเรามองเห็นว่าเราจะมีการเพิ่มเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อทางน้ำและอาหารนะคะที่พบบ่อยในประเทศไทยของเรานะคะเพื่อที่จะทำให้เท่าทันต่อสถานการณ์ในประเทศไทยรวมถึงสามารถที่จะใช้นวัตกรรมชิ้นนี้ในบุคคลทั่วไปได้และเรายังหวังเพียงว่าสามารถที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยเช่นกันค่ะค่ะอยากจะฝากกำลังใจนะคะให้กับนักวิจัยและผู้ที่กำลังสรรสร้างนวัตกรรมนะคะให้เชื่อมั่นในตนเองและศักยภาพที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆกล้าที่จะลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะเพื่อเปิดโอกาสเพื่อเปิดประสบการณ์และไอเดียใหม่ๆเข้ามาและสุดท้ายค่ะหากเราเจอความผิดพลาดนะคะให้เรามองตรงนั้นนะคะเป็นบทเรียนที่จะนำไปพัฒนาหรือว่าปรับปรุงงานของเราต่อไปในอนาคตนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังต่อสู้อยู่กับการทำงานวิจัยและการสรรสร้างงานนวัตกรรมนั่นเองค่ะ